ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่ หัวข้อ topic วันนี้ เงินเดือน 35,200 บาท ทำงานมา 21 ปี เมื่อเกษียณอายุจะได้รับเงิน 462,904 บาท จริงหรือเปล่า มันมีวิธีการคำนวณอย่างไร และถ้าเกิดตัวเลขไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะคำนวณได้ไหมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ คำนวณอย่างละเอียดทุกท่านสามารถคำนวณไปด้วยกันได้นะครับ จะได้รู้ว่าตอนเกษียณคุณจะได้เงินก้อนเท่าไหร่ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ 60 ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับ ตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปี ได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย 90 วัน ครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปี ได้รับเงินชดเชย 180 วัน ครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปี ได้รับเงินชดเชย 240 วัน ครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปี ได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว เงินเดือน 35,200 บาท ทำงานมา 21 ปีนะครับ 21 ปีแน่นอน ถ้าตามตารางคือได้ 400 วันนะครับ วิธีการคำนวณนะ คำนวณค่าจ้างรายวันเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ 12 หาร 365 วัน 35,200 บาทคูณ 12 หาร 365 วัน เท่ากับตกวันละ 1,157 บาท 26 สตางค์ เราคำนวณไปเลยนะ เรารู้ละได้ 400 วัน เอา 1,157 บาท 26 สตางค์คูณ 400 วัน เท่ากับ 462,904 บาท นี่คือเงินหลังเกษียณที่คุณจะได้รับนั่นเองนะครับ เงินตัวนี้นะครับต้องได้รับทุกคนนะ ถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขนะครับ ต้องได้รับทุกคนเมื่อเกษียณ เจ้านายจะบอกว่าทางบริษัทเราไม่มีนโยบายเกษียณอายุงานนะครับ ไม่มีนโยบายให้เงินเกษียณไม่ได้นะ ผิดกฎหมายแรงงานนะครับ สามารถแจ้ง กรมแรงงานได้นะครับ นะนอกจากเงินก้อนนี้ยังมีเงินก้อนอื่นๆอีก เดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อเราเกษียณนะครับ มันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับ ดังต่อไปนี้ 1 เงินเกษียณอายุนะครับ จากที่ทำงาน สมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับ เราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ 2 เงินประกันสังคมนะครับ เงินกรณีชราภาพจากประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้ว ถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ 180 เดือนได้รับบำนาญ ส่งไม่ครบ 180 เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพ บำเหน็จก็คือเงินก้อน บำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิต แล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับ ถ้าคุณอายุ 60 คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับ ตอนอายุ 60 ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับ หรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับ คุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะ เงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่นายจ้างจะหักนะครับ หัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่ง อย่างเช่น หักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไป1,000ใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีก1,000แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่นทำงานมาครบ 5 ปีหรือ 10 ปีนะ แล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออก คุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายหลายส่วนเลย เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ สิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ